สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับ รายการศึกมวยไทยพลังใหม่ วันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ ครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนินครับ ทั้งหมด เก้า คู่ในรายการนะครับ ผมก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ สี่ คู่ ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู อีกเช่นเคยนะครับ พอได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ ประกอบการตัดสินใจของท่าน สี่คู่ในรายการครับ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ ว่ามีใครกันบ้างครับ คู่แรกเป็นเจ้าซัน กรุงเทคโนครับ พบกับขงเบ้งสอทองภูบาลครับ เวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ คู่ที่สองเป็นเจ้าแอโร่ไลซิ่งมวยไทย พบกับเจ้าสิงห์ศึกศักดิ์อนุพงศ์ครับ เวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แดงต่อ สอง ปอนด์นะครับ คู่รองครับแซมสันเพชรโพทองครับ พบกับพายแก้วสาวุนมิลิตครับ เวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ คู่เอกเป็นเจ้าชาละวันหยกขาวแสนชัย พบกับคิวทองทีเคดีมวยไทย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างก็ต้องขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านกันมาด้วยเมื่อวานก็โดนแทบเขาเรียกว่าจะทุกคู่เลยก็ว่าได้ครับ ก็เป็นมวยเด็กก็ไม่ได้อยากจะแก้ตัวนะครับ โดนก็คือโดนนะครับ เสียก็คือเสียได้ก็คือได้ ก็ถือว่าเอาข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่านแล้วกันนะครับ ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการครับ เจ้าซันกรุงเทคโนครับ พบกับเจ้าขงเบ้งสอทองภูบาลครับ คู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ ฝ่ายแดงในเจ้าซัน เจ้าซันกรุงเทคโน หรือว่าเจ้าซันวอเวียงสะ เกียรติชัยวัฒน์ตัวเดียวด้วยกันนะครับ มวยตัวนี้ก็ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด จากสุราษฎร์นะครับ ซ้อมอยู่ที่สอสมหมายที่กรุงเทพมหานครที่เขตบางกะปิ ก็อยู่กับทีมงานในเครือผู้จัดก็ว่าได้ครับ ก็ทีมงานของพี่กรุงเทคโนก็เป็นผู้ช่วยโปรโมเตอร์ ก็ถือว่าเป็นมวยเขาเรียกว่าจะว่าในเครือก็ว่าได้ครับ เป็นมวยขวาพื้นเพเป็นมวยเข่านะ มวยเข่าที่มีลูกขวางหน้าครับตัวนี้ มีสามไฟหลังสุดครับของเจ้าซันครับ ชนะคะแนนวังทองวอคำชำนาญที่ราชดำเนิน แพ้น็อกยกสองแซมสันพอเพชรโพทองครับที่ราชดำเนิน ล่าสุดแพ้น็อกยกที่สี่อัตชัย เอ็น เอฟ ลูกสวนครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินครับศึกมวยไทยพลังใหม่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาต่อยไว้ไฟล่าสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ชกครับ โขงเบ้งสอทองภูบาลครับ โขงเบ้งตัวนี้ก็ ยี่สิบสี่ ปีรุ่นพี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า จากแปดริ้วฉะเชิงเทราครับ ซ้อมสี่โอปอที่ฉะเชิงเทรานั่นแหละครับ เป็นมวยขวาพื้นเพก็เป็นมวยเข่าครับตัวเนี้ย เข่าครบเครื่องเลยเป็นมวยขวาทรงสไตล์เปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัด ปั้มตีล็อกตีทะลุดุดัน ได้เปรียบเรื่องชื่อชั้น ได้เปรียบเรื่องกระดูกการผ่านมวยตัวนี้ต่อยมานานแล้วกระดูกมวยเป็นร้อยครับ ส่วนเจ้าเจ้าซันเนี่ยไม่น่าจะถึงห้าสิบไฟนะประมาณห้าสิบไม่เกินห้าสิบไฟอ่ะ สามไฟหลังสุดของขงเบ้งครับ แพ้ฟ้าใหม่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับที่ราชดำเนินครับแล้วก็มาชนะฟ้าใหม่ล้างตาได้ที่อ้อมน้อยครับล่าสุดไปแพ้คะแนนเจ้าฤทธิเดชสอพรเพชรครับที่ศึกเจ้ามวยไทยครับอ้อมน้อยสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาต่อยไว้ ไฟล่าสุดนี่น่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักปล่อยๆของคู่นี้ครับฝ่ายแดงเนี่ยห้าสิบเก้ากิโลนะครับห้าสิบเก้ากิโลส่วนเจ้าขงเบ้งเนี่ยห้าสิบแปดกิโลนะครับ พื้นเพก็เป็นมวยเข่าชนเข่าเรื่องสภาพร่างกายลูกบูลูกสู้ก็ช่วงหลังก็พอๆกันแหละขงเบ้งจะได้เรื่องชื่อชั้นส่วนเจ้าซันนี่จะได้เรื่องหน้าเสือบรรยากาศอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับคู่นี้ก็เข่าชนเข่าต้นๆ ขงเบ้งเขาจะมีลูกเตะขาต่อยหมัดแต่ถ้ากดไม่ลงวันนี้ลูกขวางหน้าเจ้าซันว่าใช้ได้เลยนะวันนี้ขึ้นมาได้ใหญ่ได้สูงได้ลอยนะครับผมมองว่ามีโอกาสขวางค้ำเดินเสียบเดินแทงเนี่ยลุ้นท้ายๆได้เลยน้ำหนักสอบเมื่อเช้าครับเจ้าซันครับ อ่าเวทหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหนึ่ง น้ำเงินมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด ขาดไป ศูนย์จุดสาม ส่วนตลาดหลักทรัพย์เรทราคาเปิดเสมอเจ้าซันครับเจ้าซันบอเวียงสะ หรือว่ากรุงเทคโนครับต้นๆเนี่ยไม่ได้เปรียบเจ้าขงเบ้งนะขงเบ้งมีลูกเตะขาลูกต่อยหมัดนะ กดลงหรือเปล่าล่ะขงเบ้งอ่ะถ้ากดลงก็มีโอกาสกินเต็มแต่ถ้ากดไม่ลงวันนี้ผมก็ยังมองไปที่เกมยาวๆของเจ้าซันนะครับซื้อไปที่ความใหญ่ครับดูว่าได้ลอยกว่านะครับวันนี้จะชนะทางด้านเจ้าขงเบ้งสอทองภูบาลครับ ส่วนคู่ต่อมาครับแอโร่ไลซิ่งมวยไทยครับพบกับเจ้าสิงห์ศึกศักดิ์อนุพงศ์ครับเบียดพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสองมีการต่อน้ำหนักกันสองปอนด์นะครับด้วยชื่อชั้นด้วยกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยคู่นี้ถือว่าแอโร่ดูดีกว่าแหละ แอโร่ไลซิ่งมวยไทยครับรุ่นพี่กระดูกดีครับร้อยอ่าวัยสามสิบปีครับหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรครับ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับแอโร่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยใช้ชื่อก้องพยัคฆ์พอหลักบุญก้องพยัคฆ์โตราชธรรมยิมหรือว่าเจ้าเงาพยัคฆ์อบตโนนทองเนี่ยเพชรสำเร็จ อ่าขอไปครับ อ่าสำเร็จเพชรพอหลักบุญหรือว่าเพชรเอกเนี่ยศักดิ์รังสิตเนี่ย สมัยก่อนอยู่กับทีมงานของพอหลักบุญที่ขอนแก่นนะแต่ไฟนี้เนี่ย เหมือนจะมาอยู่ที่ เอฟ เอ Group ได้หลายไฟนะนะเจ้าแอโร่ตัวเนี้ย ก็ถือว่าเป็นมวยซ้ายนะเตะซ้ายต่อยซ้ายกระดูกการผ่านมวยดีเลยชื่อชั้นเบอร์มวยก็ถือว่าใช้ได้ต่อยเคยต่อยปะทะยันวิวเพชรโกศลมาแล้วนะตัวเนี้ย สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ครับ ก็มีไปต่อย อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับบ้างครับหลังๆก็กลับมาต่อยห้ายกแล้ว มีชนะน็อกยกสี่ฟ้าบุญมีสอดำเนินที่เวทีมวยราชดำเนินครับแล้วก็มาชนะน็อกยกที่สองอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่ที่ราชดำเนินครับล่าสุดแพ้ขุนพลเอิร์ธสอสมหมายครับที่ศึกเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินและประชาธิปไตยครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาต่อยไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ คู่ชกครับสิงห์ศึกศักดิ์อนุพงศ์ครับวันนี้ได้น้ำหนักสองปอนด์นะครับรุ่นน้องครับ ยี่สิบห้า ปีนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า อ่า หนึ่งร้อยหกสิบหก มวยนครศรีครับซ้อมสอบุญมิลิตเป็นมวยประเภท ฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในดีเปิดเกมเดินบู๊เดินชนประเภทท้าดวลชนแรกเหมือนกันตัวนี้ สามไฟหลังสุดครับต่อยไว้ก็มีชนะคะแนนขจรศักดิ์ศรีโอปอที่ราชดำเนินแพ้มงคลเพชรสบายสบายคาราโอเกะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ล่าสุดเนี่ยมา ชนะยกที่ห้าเจ้ามงคลเพชรสบายสบายคาราโอเกะที่ราชดำเนิน ช่วงวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาต่อยไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักสอบช่วงเช้าแอโร่หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด เกินไปปอนด์แปดนะครับแต่ก็ลดได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนสิงห์ศึกเนี่ยมาน้ำหนักสอบเนี่ยตอนสอบเนี่ยขาดไปประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ ครับ ตลาดหลักทรัพย์เรทราคาเปิดอยู่ที่เจ้าแอโร่ครับเป็นต่อในราคา สิบเอ็ด แปด คู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยก็อยู่ที่ด้านเจ้าแอโร่แหละ ไอ คิว สมองมวยเก๋ากระดูกการผ่านมวยดีประเภทเตะซ้ายเถิดเทิงอ่ะคู่นี้ต้นๆเนี่ยผมก็ยังมองว่าแอโร่เนี่ยดูว่าน่าจะไปก่อนหลายกิโลนะคือแพ้ก็ต้องแพ้เรื่องสภาพร่างกายแพ้แบบแพ้ท้ายๆอ่ะเพราะเมื่อเช้าเนี่ยลดเยอะหน่อยคู่นี้ก็โดยชื่อชั้นด้วยกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยเนี่ยผมมองว่าแอโร่ดูดีกว่าค่อนข้างเห็นนะ คู่นี้ส่วนตัวชอบที่แอโร่ครับสองปอนด์เนี่ยไม่น่าจะมีผลนะครับ คู่รองคู่เอกครับคู่นี้ก็ถือว่าน่าดูนะแซมสันเพชรพอเพชรโพทองครับพบกับพลายแก้วสอบุญมิลิตครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนครับ แซมสันพอเพชรโพทองแซมสันจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ครับตัวนี้ก็สิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์ที่ค่ายพอเพชรโพทองครับ มวยฝีมือครับตัวนี้นอกได้ในดีอาวุธคมครับสามไฟหลังสุดก็มีแพ้นอกยกหนึ่งไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างที่ราชดำเนิน แล้วก็มาชนะนอกยกที่สองเจ้าสันกรุงเทคโนที่ราชดำเนินชนะนอกยกสาม วี พี เกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีมวยราชดำเนินสาม อ่าวันที่สามกันยายนครับที่ผ่านมาต่อยไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ คู่ชกครับ เป็นพายแก้วสอบุญมิลิตครับพายแก้วตัวนี้อายุยี่สิบปีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดได้เปรียบรูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยกว่าจากชุมพรซ้อมสอบุญมิลิต เป็นมวยบู๊ครับประเภทเปิดเกมสาดแข้งเตะต่อยนำครับก็ทรงทะลุดุดันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรง มีแพ้ขุนไกรพีเคสัญชัยมวยไทยยิมที่ราชดำเนินชนะทายาทไทยบิดยิมครับที่อ้อมน้อยล่าสุดแพ้นอกยกที่สองเพชรน้ำตาลวีวินยิมที่ราชดำเนินสามกันยายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักสอบเมื่อเช้า ฝ่ายแดงครับแซมสัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ครับลด ศูนย์จุดหก ลดไปลดมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้า ส่วนเจ้าพลายแก้วเมื่อเช้าเนี่ยน้ำหนักดูตึงๆนะครับตอนสอบเนี่ยเกินอยู่ปอนด์กับอีกจุดหนึ่งก็มาเหยียบตาชั่งอีกประมาณสักรอบสองรอบนะครับ ศูนย์จุดสาม ครั้งล่าสุดเนี่ยถือว่าลดนานพอสมควรคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับประเภทหนักแรงด้วยกันทั้งคู่แซมสันเนี่ยอาวุธคมนะครับส่วนเจ้าพลายแก้วเนี่ยบู๊ดุดันนะครับ ตลาดหลักทรัพย์เปิดอยู่ที่เจ้าแซมสันหรือว่าเพชรแซมสันกีฬาสยามก็ถือว่าเป็นต่อประมาณสัก สิบเอ็ดแปด คู่นี้ผมชอบที่แซมสันนะครับผมมองว่าต้นๆลูกหนักลูกแรงเนี่ยอาวุธมวยเนี่ยดูคมนะครับตัวนี้ก็ประเภทเปิดเกมเดินบู๊ด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่า ความแม่นครับแล้วก็เรื่องเมื่อเช้าเนี่ยด้วยน้ำหนักด้วยเนื้อตัวเมื่อเช้าดูว่าแซมสันดูดีกว่า กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยก็ไม่ห่างกันมากแต่ว่าแซมสันเนี่ยจะต่อยมวยมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆก็ประมาณสักหกสิบสามเท่ากันนะครับ ผมมองว่าแซมสันเนี่ยมีโอกาสหยิบสดกินเต็มสกอร์ต่ำสูงกว่าเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยสดมากๆนะสดมากๆคือเป็นมวยที่อาวุธคมอ่ะแซมสันเนี่ยนานๆจะต่อยแบบครบห้ายกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดไฟต์เนี่ยยังไม่ถึงห้ายกสักไฟต์เลยเดี๋ยวผมไล่มาให้เนี่ย แปดเอาแปดไฟต์เลยตั้งแต่หนุนเพชรแสนสุขหนุนเจ้านอกพวกศรีวิชัยสอบุญมีฤทธิ์ชานอกฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงแล้วก็ชานอกยกสองเพชรชยุทธอย่างเงี้ยแล้วก็มาชานอกยกที่หนึ่งเพชรศิวะเพชรบุญคุณมวยไทย แล้วก็ไปต่อยกับพวกไม้สังคำก็แพ้นอกไม้สังคำแล้วก็มาชานอกเจ้าซันชานอก วี พี คือสดมากอะเรื่องสภาพร่างกายแล้วก็อาวุธเรื่องความคมเนี่ยผมมองว่าแซมสันดูดีกว่าวันนี้ชอบไปที่แซมสันสิงห์พลังทองครับหรือว่าอาเจ้าที่แซมสันพอเพชรโพทองครับจะชนะพรายแก้วสอบุญวิริศสิบเอ็ดแปดราคานี้วัดได้ คู่เอกประจำรายการครับ ชาละวันหยกขาวแสนชัยพบกับคิวทองทีเคดีมวยไทยหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับ ฝ่ายแดงเนี่ยชาละวันหยกขาวแสนชัยครับมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่หยกขาวแสนชัยสุขุมวิทซอยสิบหกครับ ยี่สิบสี่ปีครับหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรครับชาละวันสอธนาเพชรชาละวันหยกขาวแสนชัยก็เป็นมวยขวานะครับประเภทมวยฝีมือครบเครื่องเก๋าเกมกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยดูได้เปรียบแล้วครับก็วันนี้ก็ ดูว่า ได้เปรียบเรื่องความเก๋าแต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายนี่ไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่นะ สามไฟหลังสุดของเจ้าชาละวันครับมีแพ้ดาวเด่นพีเคสันใจมวยไทยยิมที่ราชดำเนินแพ้กลางปีน้อยพีเคสันใจมวยไทยยิมที่ราชดำเนินล่าสุดแจ้งเกิดเอาชนะน็อกยกสามเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีไว้ได้ที่ราชดำเนินครับวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับ คิวทอง ที เค ดี มวยไทยคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองตัวเดียวกันสมัยก่อนเนี่ยก็ดังมาจากช่องสามเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็ติดตามมานานแล้ว สิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรจากจังหวัดยโสธร ซ้อมอยู่ที่ ที เค ดี มวยไทยที่ปราจีนบุรีครับก็คิวทองตัวนี้ก็เป็นมวยขวานอกได้ในดีมีทั้งนอกมีทั้งในยืนได้ทั้งกาดซ้ายกาดขวาเก๋าเกมมีช่วงหนึ่งนี่น้องเขาสดมาก ชนะติดต่อกัน เจ็ดแปด ไฟเลยนะ สามไฟหลังสุดของชูทองครับแพ้ เฉียบขาดปอพงสว่างครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ แล้วก็มาแพ้เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ที่ราชดำเนินแพ้พันศักดิ์ววันดวีที่ช่องเจ็ดสีครับยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหายไปนานครับ ก่อนหน้านี้ก็แพ้บ้างชนะบ้าง ก่อนหน้านี่สด ต่อยช่วงสมัยต่อยพวกปีสักปีหกหกปีหกเจ็ดเนี่ยโอ้โหหาตัวจับยากคิวทอง ช่วงหลังนี้ก็อาจจะแพ้จะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าปล่อยขึ้นมาเจอประเภทกระดูกดีๆมวยแข็งๆประเภทพลาดทนโหดดีๆส่วนมากจะยุบจะย่นไปเอง คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักสอบช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงครับมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า น้ำเงินมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่ ลดไปปอนด์สี่ ก็ ลดได้ไม่มีปัญหานะครับ คู่นี้ก็เปรียบเทียบกันไปแล้วความเป็นมวยฝีมือเนี่ยผมก็มองว่าไอ้เจ้าคิวทองเนี่ยไม่เป็นรองเจ้าชาละวันนะชาละวันช่วงหลังก็เรื่องสภาพร่างกายผมก็มองว่ารุ่นดอนๆเหมือนกันน่ะคิวทองเนี่ยหายไปนานไปพักร่างกายเพิ่งกลับมาเป็นไฟแรกต้นๆความเป็นมวยฝีมือวันนี้ผมก็มองว่าคิวทองไม่เป็นรองส่วนวงในวันนี้ก็ถือว่ากินกันไม่ลงหรอกเพราะคิวทองตัวนี้เขาจะเก่งลูกขวางส่วนเจ้าชาละวันตัวนี้ประเภทล็อกรัดเหนียวหนึบ คิวทองเขาจะมีศอกคอยงัดคอยสวนคู่นี้ผมชอบสภาพร่างกายของคิวทองนะ คู่นี้จะชนะทางด้านเจ้าชาละวันหยกขาวแสนชัยครับ ตลาดหลักทรัพย์เลทราคาครับเปิดอยู่ที่ ชาละวันเป็นต่อสิบเก้าคู่นี้ลองได้นะผมบอกเลยว่าเจ้าคิวทองมวยทรงนี้ส่วนมากคิวทองเขาไม่ค่อยกลัวหรอกชาละวันช่วงหลังสภาพร่างกายก็ไม่เท่าไหร่ประเภทชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบต้นๆในทางมวยทรงมวยผมมองว่ายังไงเจ้าคิวทองก็ไปก่อนส่วนจะแพ้ก็แพ้เรื่องสภาพร่างกายเพราะว่าหายไปนานนั่นเองอย่างชอบที่คิวทองครับจะชนะชาละวันหยกขาวแสนชัย ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปรักมาชอบสี่คู่ในรายการครับแล้วก็สามดาวแล้วก็ห้าดาวให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน สามดาววันนี้ผมชอบด้วยแซมสันพอเพชรโพทองลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยครับแล้วก็ห้าดาวไปที่แอโร่ไลซิ่งมวยไทยคู่นี้ก็ดูการผ่านมวยคนละเรื่องนะเมื่อเช้ากินมาช่างในรถไปปอนแปดดูว่าราคาเลท ยังเปิดแค่สิบเอ็ดแปดคู่นี้เดี๋ยวตกตอนเย็นราคาไหลแน่นอนก็ชอบที่แอโร่ครับเป็นมวยชอบห้าดาวประจำรายการสี่คู่ครับ คู่แรกชอบเจ้าซันกรุงเทคโนคู่สองชอบแอโร่ไรซิ่งมวยไทยคู่สามชอบที่แซมสันเพชรอ่าพอเพชรโพทองคู่เอกครับชอบคิวทองทีเคดีมวยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลาไปก่อนขอบพระคุณครับ